สวัสดีค่ะ ตองค่ะนภัสวรรณ บุญช่วยนะคะ จากโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ค่ะ ค่ะความประทับใจหรือว่าความทรงจำดีๆของโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์นะคะก็คงจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่นักเรียนทุกคนต้องไปรวมอยู่ตรงนั้น หรือว่าพักผ่อนหย่อนใจตรงนั้นนะคะ ก็คือลานตะแบกนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์เลยค่ะ ค่ะ ก็เหตุผลที่เลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ที่วลัยลักษณ์นะคะ ก็หนึ่งเลยก็คือการสหกิจหรือว่าการฝึกงานของที่นี่นะคะ ก็คือต้องฝึกอย่างน้อย 2 เทอมหรือว่า 8 เดือนนะคะ ก็จะได้ประสบการณ์จากการทำงาน แล้วก็อาจจะได้งานจากที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ประจำวิชาเนี่ยก็จะมีความใส่ใจแล้วก็ดูแลนักศึกษาอย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราก็จะมีการ ศึกษาดูงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ค่ะ ก็ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อมาเป็นนักศึกษาที่วลัยลักษณ์นะคะ ก็รู้สึกดีมากแล้วก็ดีเกินคาดด้วยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่ยาก แต่ด้วยที่สังคมอาจารย์เพื่อนๆนะคะ เป็นมิตรมากนะคะ ก็ทำให้อยู่ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้การเรียนการสอนสบายใจมากขึ้นค่ะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆ โรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์นะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันมาเรียนสาขาเศรษฐศาสตร์สำนักวิชาการจัดการของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ มาเจอกันนะคะ